สำหรับใครที่เข้าสู่อาการวัยทองหงุดหงิดง่ายนอนไม่หลับวิงเวียนศีรษะช่องคลอดแห้งต้องลองน้ำสมุนไพรสูตรนี้ค่ะก่อนจะไปติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามพี่ขวดเข้าครัวเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะและนี่ค่ะเชื่อว่าผู้หญิงอย่างเราๆนะคะยิ่งถ้าวัยห้าสิบปีขึ้นไปต้องเจอปัญหานี้แน่ๆเลยค่ะเพียงแค่เรามีสามสิ่งนี้นะคะนั่นก็คือยาหอมดอกเก๊กฮวยแล้วก็ขิงแก่ดื่มทุกวันอาการต่างๆจะดีขึ้นแน่นอนค่ะสำหรับขิงแก่นะคะเราจะใช้เพียงแค่หนึ่งแง่งเล็กๆแบบนี้เท่านั้นนะคะล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนแล้วเราก็จะนำมาฝานเป็นแว่นๆค่ะจะปอกเปลือกหรือว่าไม่ปอกเปลือกก็ได้นะคะบางคนไม่อยากฝานเป็นแว่นแบบนี้นะคะก็สามารถนำสากมาทุบทีเดียวเลยแบบนั้นก็ได้นะคะให้เขาแหลกๆค่ะเติมน้ำลงไป เจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ใครไม่มีที่ตวงก็กะประมาณน้ำสามแก้วนั่นเองนะคะรอจนน้ำเดือดแล้วก็นำขิงลงต้มได้เลยในช่วงแรกให้เราต้มด้วยไฟกลางใช้เวลาทั้งหมด สิบ นาทีค่ะพอครบเวลา สิบ นาทีนะคะคราวนี้ให้เราปรับเป็นไฟอ่อนแล้วเราก็จะนำดอกเก๊กฮวยจะใช้เพียงแค่ สามถึงสี่ ดอกเท่านั้นนะคะใส่ลงไปพอปรับเป็นไฟอ่อนแล้วก็ต้มต่อไปอีก ห้า นาทีนะคะสำหรับใครก็ตามที่มีอาการวัยทองนอนไม่ค่อยหลับหงุดหงิดง่ายรู้สึกว่าวูบบ่อยๆเวียนหัวปวดหัวตลอดเวลาแบบนี้นะคะก็เริ่มเข้าสู่อาการวัยทองแล้วไม่ได้เป็นเฉพาะผู้หญิงบางทีผู้ชายก็เป็นนะคะเพราะฉะนั้นเราสามารถต้มน้ำสมุนไพรสูตรนี้ดื่มได้ทุกวันอาการต่างๆจะดีขึ้นแน่นอนค่ะแล้วก็น้ำสูตรนี้นะคะดื่มง่ายรสชาติดีไม่เฟื่อนพอเราต้มจนครบเวลาแล้วคราวนี้ก็ให้เรานำมากรองเอาแต่น้ำเขาเท่านั้นนะคะส่วนวิธีการดื่มค่ะก็ให้เราดื่มเช้าหนึ่งแก้วกลางวันหนึ่งแก้วแล้วก็เย็นหนึ่งแก้วนะคะเพราะว่าสูตรที่เราให้ทำเนี้ยใช้น้ำเพียงแค่ เจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ก็จะสามารถดื่มหมดในหนึ่งวันได้เลยแต่ก่อนที่เราจะดื่มนะคะให้เรานำยาหอมค่ะใส่ลงไปสักครึ่งช้อนชาคนให้ละลายเข้ากันนะคะแล้วก็ดื่มได้เลยค่ะโดยสูตรนี้เป็นสูตรสมุนไพรพื้นบ้านที่ทำกันมายาวนานนะคะเนื่องจากว่าสมัยโบราณเนาะผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามที่เข้าสู่อายุ ห้าสิบ ปีก็จะมีอาการวัยทองแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรบางคนไม่รู้ว่านี่คืออาการวัยทองนะคะให้ดื่มสูตรนี้ติดต่อกันทุกวันรับรองว่าอาการจะดีขึ้นค่ะลองทำนะคะ